มาอีกแล้วจ้ากับ Time to be Happy Channel จ้าพี่น้อง มื้อนี้พี่น้องจ้า มาลุ้นกันว่าเล็กสิไปหยอดอันนี้ว่าเล็กสิได้เท่าใดจ้าพี่น้อง ว่าเล็กสิได้เท่าใด อันนี้เก็บได้กะโดนเติบอยู่จ้า เก็บไว้ เอาไปซื้อขนมจ้าพี่น้อง พอได้ค่าขนมจ้าพี่น้อง มาลุ้นกันว่าเล็กสิได้หลายปานใดจ้าพี่น้อง ตามไปเบิ่งนะจ้า โอเคจ้า ตามไปดูกันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กลับมาแล้วจากเล็กไปหยอดกระป๋อง เล็กสิได้อีหยังแน่เนาะจ้ะพี่น้อง ไปหยอดกระป๋องมาได้ทั้งเบิด นี่เห็นบ่พี่น้อง เนี่ยของที่ได้มา เพราะว่ากระป๋องน่ะมีมูลค่ากระป๋องละ 1 ครูโนจ้ะ 1 บาท 1 บาทบ้านเพิ่นล่ะจ้ะพี่น้อง 1 บาทบ้านเพิ่นกะ เฮากะตีเป็นเงินบ้านเฮาก็น่าสิ 3 บาทกว่านะจ๊ะพี่น้องจ้ะ แล้วเล็กก็ไปได้มาจ้ะ ไปได้มาจักอย่าง ห้าอย่างจ้ะพี่น้อง เอ้ย ห้าอย่าง หกอย่าง หกอย่างจ้ะพี่น้อง ทั้งหมด ทั้งเบิด เล็กไปหยอด เล็กได้เท่าใดเนาะ เล็กได้ 65 จ้ะพี่น้อง 65 กะเอาเพิ่มเงินแค่บ่กี่บาทจ้ะ เพิ่มเงินประมาณ 100 กว่าจ้ะพี่น้อง ก็ได้ของมาหลายอย่างแล้วจ้ะพี่น้อง ดีกว่าถิ่มจ้ะพี่น้องจ้ะ แล้วก็ไปได้อันนี้มาจ้ะ ไว้กินกับขนม เอ้ย ไว้กิน <laughs> ไว้เป็นกับแกล้มจ้ะพี่น้อง โอเคจ้ะพี่น้องจ้ะ ภาระมื้อนี้กะได้มาส่ำนี้แล้วจ้ะพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เทวดาเล็กกำลังเปิด แนวเป็นอีหยังที่กำลังสิอะน้อย กำลังสิรบกวน คลื่นรบกวนมาอีกแล้ว โอเคจ้ะพี่น้อง วันนี้ก็ได้มาแค่นี้ละค่ะจ้ะพี่น้อง ห้าหกอย่างก็ถือว่าโอเค ดีกว่าถิ่มจ้ะพี่น้อง โอเคจ้ะ บ๊ายบายจ้ะพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะ บาย